สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบดส,สุขสุขคนสมองสุบอนสบายดีพี่ปันอา <_ t une> เพื่อสิจแจ้งได้ทุกคนเลยจะมไ,ได้อยู่บไานอนอยู่ที่โรงพยายบาลคือเก่าทุกคนเมื่อน,นี้ตื่นขึ้นมากครับพ่อๆกับบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะ มาพ่อลูกน้อยว่าคีมทุกคนเลยสบายดีปาลูกลูกใช่มือนะเบลยกินบางากกตอมเน้อมาทีก็เลยมากตอมงายทุกคนก็ได้กตอมว่ไทุกคนเลยมันขึ้นนี่ก็ต้องได้พลจะเถื่อน้ามวยรวมมือซ้มเถื่อนไปไ้ยเนาะ ผลซเถื่อทุกคนเอ้ยเพราะว่าทางด้านน้องมวยเนาะเพื่นก็เป็นหอเป็นหืดบอสอะไทางด้านบักควนกับมีผพอใหญ่เนาะทุกคนเนาะที่ว่าเป็นหอเป็นหืด้วก็ห้าบมคิเลยรว่าต้นน,น้อยๆวาคิมน้อยสิมาเป็นหอเป็นหืดมือขึ้นเนี่ยไ่ได้อยู่บ่ได้นอนทุกคนเอ้ยหายใจฮึับ อเฮ้ยพอบลนหอบเลนมาลูกหอบเลนบ่กันเป็นนะทุกคนเลยไม่แต่เป็นกลางคืนเนาะมากันได้ก็โอ้ยผู้หล <is> <ennen> so <CT urine shameful wohl> ่จนดึกจนดื่นป้าพอลูกกปเล่นปะ ่อยอยู่ทุกคนเอ้ยต้องฟาอุ้มหล่อซะก่อนเก๋าหลงไงมท่านสวยห่อนนะ อันมันคืนีเนาะทุกคนเนาะทางด้าน y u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  e เข้ามาควานันกะมีปัญหาทุกคนแบบว่าเงินใน y o u t u b e นมันหายไปเนาะทุกคนแต่ว่ากลับมายำเศร้ากะมีหอยยิ้มคือเกา่าคือว่าเห็นแล้ว,วหอ,อยยังนู่นห มึ่ขึ้นอยูนน่นะพูคหลรถปิดนะแม่นะ่ระรูปผู้คนรูกอุ้ยอากาศเย็นเท่าไหรนี่ไม่ละอากาศเย็นทะเ,ล,าาเทละถ้าทายปลาลุ่งดูถยารายดีปลาลุ่งเอ้ยว่าขี้มไข่อีกแล้ว พาออกมาอยู่ข้างนอกทุกคนเลยพะอ่าอยู่ข้างในมันแอ้าน้องเมยอนะไม่ว่าป่วยป่วยกับลายทุกคนเลยมันกะอบเอ้าอะไรก็เลยออกมาข้างนอกจะหน่อยเข้ากับกลับก็แล้วเนี่ยรอประมาณแปดโมงก,กว่าๆทุกคนแปดโมงก,กว่าๆก็คือสิได้กลับ บรรยากาศโคตรดีเลยจมไปไอยู่บริไไ้นอนมาขึ้นนี่เผาลูกไส้ลูกไส้ก็้ากำได้นอนวางนี่แหละวางที่สี่นี่แหละนอนกับโดนกระตื่นไปได้หายใจไม่ได้คือผ่าบวชนมวย อคือผาบอยู่ลูกฮะต่ออีกไม่ล,ไวไวลูก,กหลาหายใจคือผาบอยูบ่บ่ทำบ่ได้ท่าไวายๆเด้อได้กับบ้านเฮ้อเด้อเห็นบ่หล่าท่าวายๆเด้อป่ะการนุ่มกันต่อทุกคนมาเบิ่งบืนอยู่บนเสาเฮ้าบ้านนี่ใหญ่กูแหล่ ำลังการเกลียมสิกับบ้านกับร้านซาน้อยกระจันพากันเก็บต้นถั่วจเ้ะจอยมองขึ้นมาหล่อเนาะทุกคนเนาะน้องจุกจัน์ เป็นอะไรไดนนอนอยู่ว่าเมื่อคืน,นในหนึ่งมาจาั้นอีกันยแหไะทุกคนเอ้ยมานอนอีกกันน่นนี่สามคนสี่คนเกือบมันเบาวันอนะ่ะมือเต็งเล็กเมื่อคืนนี่ใหญ่ก็ฮหูหอบเตรียมกับฟละบบใหญ่ ฮุกหอบทุกคนเลยมาเมื่อคืนนี่เนาะทุกคนเนาะกับพิดกันมาสุดทางกับน้องมวยเพิ่น อันตาโหลดห้องบ่อคอยดีแต่ว่าบ่อควันขี้ลดอันย่านลูกซ้ายเป็นแห้งค่ะ มาไว้ก่อนก็ได้ซะไปบ่เฮือนนั้นเอาจะได้คนน้อยอันนี้สิเป็นอีหยังหมฮะอัน<า>นี้ก็สิเป็นทางด้นานหูหมอเด็กน้อยทุกคนเด้อว,ว,<ส>ว่อบาบน ที่เพิ่นผักทางในบ่อลนันหมอเพิ่นผักเด้เป็นบ้านผักมอเพิ่นคือห้องมอทางนี้คือใส่เคยมากเธอเนี่ยห้องหมอใหม่แต่ก่อนใส่ห้องมอเดี่เออห้องมอแต่ว่าเพิ่นนั่นมาสสเด็กหน่อยยังเด้เหรอห้องมอตะกี้เลยเข้าห้องน้ำมอผู้จักเลื่อนลมยังไงถ่ายย้ายซะก่อนทุกคนเป็นถืเอามานเหน จ้าก็เป็นหืดปะเฟซีม like like well, like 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 yeah, ันทามมาเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงว่าน้องมวยอันเฟซีเพิ่นก็บทามมาว่าน้องมวยน่ะเป็นหอบเป็นหืดบ่บ่ขวัญเพิ่นว่าเป็นเป็นแกเริ่มแกอยู่หกเจ็ดตีทวร์ชิบชิบหกชิบเจ็ดเท่าป็นซาเวงนี่เท่าทางด้านบ่ขวัญก็เคยเป็นเนาะพ่อใหญ่แหละ แ้วก no> ็ร้านรานนูอีกผนหนึ่ก็เป็นนกันเป็นแต่อายุหกเดือนอันนี้สิบเดือนเป็นบเดือนจนอดตีเคยฮะถ้ามืนจะเป็นอียนจเข้าเอาเอียนเอา่แก้วังใดอืมางขวาว่าล่าซอยไปด้ลูกเด้ออื กินเข่าได้หรือเด้อเมื้อหมูดิด่งมะเขือเนาะเมื่อคืนนี่บอกว่านั่นออกมากินเข่าลูกไส้ไปกับโอ้ยมากินนำทุกคนเลยเมื่อคืนนี่ <c oughs> แต่ตอนนี้ก็ถา่ายย่อยเพิ่น <c oughs> เอาเสร,รีกร <c oughs> อบก <c oughs> ็เลยฮะอากาศบ้านเฮาเขาเริ่มหนาวเลย เมื่อคืนนี่เนาะทุกคนเนาะกําลังนอนอันนอนรับทุกคนกําลังนอนรับอันแม่ว่าเขาก็ได้ยินเสียงไห้ยสนั่นอยู่เนาะทุกคนอันหลุดผัวพึ่นปีนพึ่นว่าซอยเนีพย่นว่ามาแบบสุกเซินน้อน้องมือเนาะโอ้ยเห็นแล้วอะคิดคิดใส่ตอนนั้น บมมีไผ่นะทุกคนเนาะอ่้บมถือไผ่บ่หู้หรอของแบบนี้นใหญ่กับมาเลยไป อะไรพ่อแม่พี่น้องเขาก็เสียดมืออ,อะไรนะ้องทุกคนเนาะจังใจก็อย่าลืมเข้ามากดกไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องบักคนมาันหน้าเก,ก่าด้วยทุกคนเด้อพบก,ก,กันโอกาสหนะ้าสบายดีสิยดกลับกันเลย